ปาน เป็นรถการเด้อฮะโห เนี่ย ปาน เป็นรถการเด้อฮะ กว่าเขาก็เลย
อืมกว่าทำโอว่ากับหนูก็เฮ็ดโอไหน
เกินเขาออกก็เลยอินกากว่าแน่
เออกว่าเราเฮ็ดการนะ
กว่าเต้เนี่ยอี บีเล่งนะแน่ใจ
กว่า
วิวสวยนะร้านเปิดใหม่เอิ่มกว่าเต้ห้า
กว่าห้างลีก็กว่า
กว่าเต้นี่อีด้านหลีเสลายเปิ้นนะได้ยินข่าวว่าเด็กเสือมหล่อนะว่า
กว่ากว่ามาเร็วเลยอ่ะกว่ากว่า
นำก่อมตันปิดเย้า ไปเย้าห้า สองชั่วโมงเอาไหน แห่ง แต่งได้แต่งว่าล่ะ
เออยาวยาวค่ะพี่ยาวอะกำมายาวอะ ทางอีดอนเนี่ย กว่ากว่ากว่ากันละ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 
อันในห้าสองชั่วโมงในมองหน้าอีกค่ะโอ้แต่งอีหังลงหลังไปถันนั่นนั่น
ลีนะเนี่ยกว่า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 
ก็กว่าก็ก็เร็วก็แม่ก็อายเปิ้นก็เตะก็กว่าก็เมื่อห้องก็ก็เตะ
Okay. Yeah.